แล้วเป้าหมายในอนาคตล่ะครับคุณชาคริตครับนอกจากออกมา6เล่มนี้แล้วจะมีแนวโน้มก็คือจะพิมพ์ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็จะพยายามคือสัญญากับตัวเองไว้ว่าอะไรอย่างน้อยทุกๆวันเด็กเนี่ยจะต้องมีหนังสือเล่มใหม่อะฮะส่วนจะเป็นแนวธรรมะหรือว่าเป็นแนวหนังสือที่เด็กควรจะรู้เนื้อหาทั่วๆไปที่เด็กควรจะรู้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องดูว่าจะมีโอกาสไปศึกษาเรื่องไหนทำเรื่องไหนขึ้นมา
อืม ครับผม
แล้วก็อีกด้านหนึ่งที่อยากจะทำแล้วก็ไม่มีโอกาสทำสักทีคือการแปลเป็นภาษาต่างประเทศนะแปลเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาอื่นๆ
ครับ
เพื่ออาจจะแจกจ่ายให้กับเด็กที่ต่างประเทศหรือว่าแจกให้เด็กไทยที่อยู่ต่างประเทศนะฮะก็ยังไม่ได้มีโอกาสทำเป็นชิ้นเป็นอันสักทีอย่างนั้นนะครับถ้าใครที่มีความสามารถด้านภาษาและมีจิตศรัทธาก็อาจจะได้มาช่วยกันตรงนี้
คืออยากจะมีเป้าหมายอยากจะทำเป็นหลายๆภาษาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเด็กไทยที่อยู่ที่อเมริกาก็มีหลายคนหรือว่าแม้กระทั่งคนต่างชาติที่สนใจพุทธศาสนาก็ อาจจะอยากศึกษาเรื่องธรรมะเบื้องต้นง่ายๆแบบนี้บ้างอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
นะแล้วก็อยากจะขยายสื่ออื่นๆด้วยอย่างเช่นปีนี้ก็จัดทำเป็นปฏิทินขึ้นมานะครับปฏิทินปี2553เนี่ยครับ
ครับ ครับ
แทนที่จะต้องเป็นปฏิทินรูปวิวหรือว่า รูปผู้หญิงก็ทำไมเราไม่ทำปฏิทินเป็นรูปการ์ตูนธรรมะบ้างก็เลยลองจัดทำขึ้นมาดูนะครับ
อืมเป็นรูปการ์ตูนธรรมะเรียบร้อยระบายสีเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนั้นใช่ไหมเอาไปวางได้
ใช่ครับก็คือ การ์ตูนที่อยู่ในหนังสือฮะเพียงแต่ว่า
อ๋อ
ผมก็เอารูปที่เคยจัดงานวันเด็กต่างๆที่มีประกวดระบายสีมีอะไรกันมาก็เอารูปเหล่านั้นมารวมทำเป็นปฏิทินอย่างนั้นนะครับ
ครับแล้ว
โดยแนวคิดก็คือว่าหนังสือนะคุณไอศูนย์ถ้าคุณไอศูนย์อ่านจบหนึ่งรอบแล้วคุณไอศูนย์ทำยังไงกับมันต่อครับ
โดยส่วนใหญ่ก็คงจะต้องเก็บเอาไว้อะครับ
ใช่ครับก็วางบนชั้นแล้วมันก็จะจบแค่นั้นเนี่ย
ครับ
ทีนี้พอผมมองว่าถ้าเป็นปฏิทินเนี่ยถ้าวางไว้บนโต๊ะเนี่ยเด็กก็ดูปฏิทินทุกวันอยู่แล้วก็ต้องดูแล้วว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เขาก็จะเห็นเนื้อหานั้นด้วยก็จริงๆก็คือการหลอกให้เด็กอ่านหนังสือทุกวันไปในตัวแล้วเขาจะได้เห็นไปอีกปีนึงครับ
อืม ครับ อืม
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะปฏิทินเนี่ยน่าจะเป็นสื่อทางเลือกที่ดี
แล้วตอนนี้คือจัดทำแล้วใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีจำหน่ายแล้วหรือยังครับตัวนี้
อ๋อมีฮะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยฮะ
อ๋อครับแล้วตัวนี้ราคาจำหน่ายราคายังไงครับได้ตั้งราคาหรือยังฮะ
อ๋อฉบับละ100 บาทฮะปฏิทินนี่จะแพงนิดนึงเพราะว่า ปฏิทินมันเก็บไม่ได้อะครับ
ครับ
หนังสือนี่คือผมพิมพ์มาแล้วเก็บไว้อีก5 เดือนค่อยให้คนอื่นก็ยังไม่เสียหายแต่ปฏิทินเนี่ย
อ๋อใช่
มันได้แค่ช่วงเนี้ยฮะผมก็เลยต้องคิดบวกเกินไว้หน่อยนึงเผื่อว่าขายไม่หมดก็
ครับ
ยังไม่ขาดทุนอย่างนั้นนะครับ
ครับผมเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะใช่ไหมฮะแบบพลิกเปิดไปเรื่อยๆ
ใช่ครับปฏิทินตั้งโต๊ะ
อืม
มี2ชื่อนะฮะมี2ลายมีลายหนึ่งชื่อว่าบูชาพระรัตนตรัยลายหนึ่งชื่อว่าหนูเป็นคนดีนะฮะเนื้อหาก็ตามชื่อเรื่องเลยฮะ
ครับผม อืมครับผม
เรื่องพระรัตนตรัยและก็เรื่องการทำความดีครับ
ครับก็น่าสนใจนะฮะน่าสั่งซื้อไปวางที่โต๊ะทำงานของทุกท่านเหมือนกันเพราะว่าตามออฟฟิศตามโต๊ะทำงานตามบริษัทต่างๆเนี่ยจะต้องมีปฏิทินตั้งโต๊ะละวางกัน
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเรื่องของธรรมะทราบผมว่าก็ดี นะฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วทราบมาว่ารู้สึกว่าจะมีแนวโน้มมีแนวความคิดว่าอยากจะทำเป็นในรูปแบบของหนังสือเสียงด้วย
ใช่ครับคืออยากจะขยายสื่อ
ครับ
ให้มีความหลากหลายขึ้นนะฮะอาจจะแบบเป็นการ์ตูนสั้นหรืออะไรในอนาคตด้วยซ้ำแต่ว่าการ์ตูนนี่อาจ
ครับ
จะยากนิดนึงต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเยอะแล้วก็หนังสือเสียงนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมสนใจเพราะผมเห็นที่ต่างประเทศเขาใช้กันเยอะนะฮะ
ครับ
คือหนังสือเสียงถ้าท่านผู้ฟังฟังแล้วงงหนังสือเสียงก็คือ เป็นเทปหรือว่าเป็นแผ่นซีดีที่อัดคนอ่านหนังสือเอาไว้แล้วก็มาฟังกันอย่างนั้นนะครับ
ครับ
สำหรับของคนไทยก็มักจะนึกถึงสำหรับคนตาบอดนะฮะ
ส่วนมากจะชินกันอย่างนั้นนะฮะจะมองภาพลักษณะนั้น
แต่ ใช่ครับแต่ที่ต่างประเทศ นี่หนังสือเสียงเป็นสื่อธรรมดาคนตาดีทั่วไปก็ใช้กันนะฮะเพราะว่า ไม่งั้นเวลาเราอ่านหนังสือเราก็อ่านหนังสือได้อย่างเดียวทำอย่างอื่นไม่ได้ฮะแต่ถ้าเราให้คนอ่านใส่ซีดีใส่เทปแล้วเราเปิดฟังเนี่ยอ่ะขับรถเราก็ฟังหนังสือได้
ครับ
หรือว่าเราออกกำลังกายเราทำสวนแล้วก็ฟังหนังสือได้ก็เท่ากับมีเวลาอ่านหนังสือเยอะขึ้นนะฮะ
อืมเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเพ่งสมาธิแล้วแต่ว่าจะผ่านหูไปเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่ครับมันอาจจะไม่ดีเท่าอ่านหนังสือจริงๆแต่มันก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
นะครับ เพราะ ครับ ใช่เพราะว่าเห็นเด็กๆน้องๆปัจจุบันนี่บางทีเอา small talk มาเสียบเข้าโทรศัพท์มือถือแล้วก็กลายเป็นฟังวิทยุฟังเพลงไป
ใช่ครับคือแทนที่จะฟังเพลงแล้วก็มาฟังคนอ่านหนังสือให้ฟังบ้างก็มันก็เหมือนกันนะมันจะทำให้เรามีเวลาอ่านหนังสือได้เยอะขึ้น
ครับ อืมครับผม
และเด็กก็จะไม่รู้สึกกดดันว่าต้องอ่านหนังสือด้วย
อืมครับเหมือนมีคนอ่านให้ฟังก็จะเพลินๆแป๊บเดียวก็จะจบแหละ
ใช่ก็เหมือนเด็กๆนะตอนเราเด็กๆเราก็ชอบให้พ่อแม่อ่านนิทานให้ฟังใช่ไหม
ครับ ครับ
จริงๆมันคือหลักการแบบนั้นเดะเลยครับ เพียงแต่พอเราโตขึ้นมาพ่อแม่ก็เลิกอ่านนิทานให้ฟังก็อ่ะเอาไปอ่านเองใช่ไหม
อืมใช่ครับผม แล้วถ้าเกิดท่านผู้ฟังที่ฟังรายการอยู่แล้วอยากจะติดต่อคุณชาคริตไม่ว่าจะสั่งซื้อหนังสือหรือจะในเรื่องของงานอาสาหรือจะสั่งซื้อปฏิทินหรือจะสนับสนุนในเรื่องอื่นๆนะครับไม่ทราบจะติดต่อคุณชาคริตได้ทางไหนบ้างครับ
ครับผม ได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับผม
081ฮะ
ครับ
752
ครับ
0401ผมย้ำอีกครั้งนะฮะ081 752 0401
ครับ
แล้วก็
ถ้าครับผมเชิญฮะ
ถ้าหากว่าจะส่งเป็นลักษณะของแฟกซ์ก็02 618 3537 02 618 3537
ครับผม
แล้วก็มีเว็บไซต์ www. Tuichakrit นะฮะ tuichakrit.com
ครับสามารถติดต่อได้3ช่องทางนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใครที่อยากจะติดต่อคุณชาคริตนะครับ
ครับที่จบลงไปนั้นก็คือส่วนหนึ่งจากการสัมภาษณ์ในรายการรากแก้วของแผ่นดิน ขอเชิญทุกท่านติดตามผลงานของผมต่อไป และผมขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนโครงการของผมมาโดยตลอดนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ